ขรรค์ชัยสุจิตต์ทอดน่องท่องเที่ยวเดือนสิงหาคมนี้ สองกุมารสยามชวนพูดคุยเรื่องวัฒนธรรมการทำนา และตามหาที่มาของแม่โพสพ เทวีข้าวของชาวนา
นี่เป็นแม่โพสพด้านหน้าด้านข้างขวาด้านข้างซ้าย
มีครบทุกด้านเลย
ลายเส้นจากบทความเรื่องแม่โพสพของเสถียรโกเศศในนิตยสารศิลปากร
พญาหนุมาน
ปีที่3เล่มที่1เดือนมิถุนายน 2492 เป็นแม่โพสพที่เป็นตัวเป็นตนครั้งแรก
พร้อมแขกรับเชิญพิเศษ คุณทัชชัย ยอดพิชัย ผู้ช่วยบรรณาธิการ นิตยสาร ศิลปวัฒนธรรม ที่จะพาชมภาพจิตรกรรม ภายในศาลาการประเรียนหลังเก่า วัดท่าข้าม ที่บอกเล่าเรื่องราวกิจกรรมการทำนาที่ครบและสมบูรณ์แบบที่สุด ห้ามพลาดพบกัน 2 ทุ่มตรงพฤหัสบดีนี้ ทางเพจ Facebook มติชนออนไลน์ เพจข่าวสด เพจศิลปะวัฒนธรรม และ YouTube matichon TV